ครับกับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถยอดนิยมนะครับ แบรนด์ตลาดนะครับผม eco car สุดประหยัดกันเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกพรำๆนะครับ ไลฟ์ตอนฝนตกกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับ กับคันนี้ครับผม เจ้า Brio Amaze นะครับผมเป็นตัว 4 ประตูนะครับ ปี 2013 นะครับผม กับราคาเพียง 138,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับลูกค้า สวยงามครับ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าเก่านะครับ ซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผม ไม่ 80,000 กว่าเท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ยางปี 2024 นะครับ รถมือเดียวเลย ซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงเลย ภาษีพรบเล่มทะเบียนพร้อมโอนทันทีนะครับผม มาแนะนำกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับ ด้านไฟนะครับ ซ้ายขวาครับ ยังสวยๆใสๆอยู่นะครับ ลูกค้า นี่ครับ สีสันโดยรวมนะครับ ดีครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม กระจังหน้านะครับ ตา Honda ขนาดใหญ่นะครับ ทะเบียนนี้นะครับ 1กล3437 นะครับ รถได้บางเดิมนะครับ ลูกค้า ไล่มาครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% ครับ ลูกค้าประวัติดีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเก่ารักษาดีเลยนะครับ ไล่มาครับ สีสันครับ โดยรวมสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ นิดหน่อย ยางนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ปี 24 นะครับ ของ เดี๋ยวนะครับ กู๊ดเยียร์นะครับ ปี 24 เลยนะครับ ยางจริงๆเนี่ยยังไม่ถึงปีดีนะครับ ไล่มาครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ ภาษีครับ ปี 59 ครับ ได้กันศาสตร์มานะครับ แล้วก็สีสันโดยรวมนี่สวยเลยนะครับ เงางามนะครับ นี่ครับ ปั๊ม Honda ครับ ทุกบานครับลูกค้า นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ของ Honda นะครับ มือเปิดครับ เปิดมาครับ เจอแผ่นเพจครับ สวยงามครับ แผงประตูครับ ด้านซ้ายครับ สวยครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับ airbag คู่นะครับ จะมีตำหนินิดหนึ่งครับ เบาะคนนั่งนะครับ จะมีขาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ รถได้บางๆเดิมๆครับ ประวัติดีครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ แผงประตูด้านซ้ายหลังครับ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดครับ เบาะหลังครับ แน่นๆฟูๆเลยครับ อาจจะมืดไปนิดหนึ่งนะครับ พอดีฝนตกฟ้าไม่เปิดนะครับ ตรงนี้ก็มีที่เท้าแขนมาให้นะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำได้นะครับ 2 ช่องครับผม พื้นพรมเดิมครับจากโรงงานนะครับ นี่ครับ marking เดิมครับ ไม่เคยถูกถอดขยับครับ ยางปี24ครับผมไล่มาด้านหลังครับ ก็สีสันสวยงามไม่แพ้กันนะครับไฟด้านหลังครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC แล้วนะครับเป็นเครื่อง iVTEC แล้วผลิต อะไรนะครับ เมื่อก่อนเขาจะเป็น VTEC ธรรมดานะครับ รถของ Honda จะเป็น iVTEC แล้วนะครับ พัฒนามานะครับ บ่งบอกว่าเป็น Brio Amaze นะครับ กระจัง Honda ขนาดใหญ่พร้อมคิ้วโครเมียมลากยาวมานะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กระยะถอยหลัง2จุดนะครับผม มาชมด้านหลังกันครับ ปึ๊บเปิดออกมาโอเค สวยงามครับ พื้นพรมทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ มาเปิดด้านหลังครับ นี่ครับ พวกกุกำมะหยี่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับนี่ ครับ ยางอะไหล่ครับแม่แรงนะครับอยู่ครบเลยนะครับ ไล่มาสีฝั่งนี้ครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันครับ นี่นะครับปั๊ม Honda อยู่ครบครับทุกจุดครับ ด้านในครับด้านนี้จะสว่างหน่อยนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วก็แผงประตูครับ ไปเร็วกันนิดนึงครับฝน เริ่มตกหนักแล้วครับ แผงประตูด้านขวาครับก็สวยงามนะครับ เบาะครับคนขับนะครับลูกค้าอ๋อตรงนี้เป็นสีนะครับลูกค้าอันนี้เป็นสีไม่ได้ขาดนะครับ เป็นสีนะครับ เป็นสีแล้วก็จะมีตรงนี้นิดหน่อยครับลูกค้านี่ครับ1จุด2จุด3จุดครับลูกค้าตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไม่มีปัญหานี่ครับ marking เดิมนะครับ ครับ อยู่ครบ โครงสร้างเดิมครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับลูกค้า สตาร์ทเครื่องนะครับติดชึ่ง เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับลูกค้า ไมล์นะครับลูกค้า 80,264 กิโลเองนะครับนี่ครับ เจ้าของเก่าเพิ่งไปเข้าศูนย์ Honda มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อาจจะเปลี่ยนอีกที 90,000 โลนะครับ ตัวนี้ airbag คู่นะครับที่พวงมาลัย1บานแล้วก็ที่คอนโซลซ้ายนะครับผม ตัวนี้ก็ช่องแอร์มาตรฐานนะครับ เก๊ะเก็บของนะครับ ตัวนี้จะมีบินทำช่วงล่างมานะครับ เก็บงานช่วงล่างมานะครับ ตอนแรกรับรถมามีดังนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็น book service ครับ พร้อมประกันชั้น 3 นะครับอยู่ในนี้ครบครับนี่ครับ book service อะไรยังอยู่ครบนะครับ ขออนุญาตไม่ได้เปิดแล้วนะครับ โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบครับลูกค้าตอนแรกผมขับมาเนี่ยผมใช้แอร์ประมาณนี้เอง เนี่ยประมาณนี้เย็นแล้วครับแต่ถ้าเกิดอากาศร้อนๆนะ ไม่ต้องสุดก็เย็นครับ พัดลม1 2 3 4โอ้แรงสะใจครับลูกค้า รถอยู่ในสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ไล่ลงมานะครับ คือมันจะมืดไปนะครับตอนนี้ มันจะมืดไปหน่อยนะครับที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ด้ามเบรกมือนะครับที่วางแก้วน้ำด้านหลัง1ช่องนะครับ นี่ครับ ฝ้าเพดานสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยลูกค้าเก่ายังไม่แกะเลยนี่ครับ ทั้ง2อันเลยนะครับนี่ คือรถคันนี้ได้ประวัติครับ ได้ประวัติเลยนะครับได้ประวัติ ลูกค้าเก่าค่อนข้างรักษาดีนะครับซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดง ยางปี24ภาษี69เล่มมือเดียวได้สีขาวนะครับ มาชมห้องเครื่องนะครับ ขออนุญาตหยิบร่มก่อนครับ <laughs> ฝนตกครับ ฝากระโปรงครับลูกค้าเลเบลที่คุณจะมีนะครับ1 2 3นะครับผมมก.นะครับแล้วก็เลเบลเดิมจากโรงงานนะครับบาร์โค้ดครับต่างๆนะครับ กันความร้อนนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับลูกค้า เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับเป็นเครื่อง4สูบนะครับ นี่ครับเครื่องเดินนิ่งเลยครับลูกค้า คันนี้เอาไปนะเติมน้ำมันอย่างเดียวครับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ ดูรวมๆกันสักอีกรอบครับ ผมบอกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบลูกค้าไมล์ 80,000 โลนะครับดูชมภายในกันอีกสักรอบนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ Honda Brio Amaze ปี 2013 นะครับรถซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม เข้าศูนย์ตลอดนะครับเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ ภาษีปี 69 นะครับมีประกันชั้น 3 พร้อมครับ ยางปี 24 ยังไม่ถึงปีดีนะครับลูกค้าเก่า ใช้งานมาไม่เยอะนะครับไม่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับลูกค้าสนใจคันนี้นะครับโทร 0858179617 นะครับผมหรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ MM2919 นะครับผม ก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมใกล้ไกลว่ากันไปคิดตามระยะทางนะครับผมฟรีให้100กิโลแรกเลยนะครับผมที่เหลือก็อาจจะเป็นค่าคนขับน้ำมันบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมครับโดยรวมนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ